ครับนี่คือบริเวณด้านหน้าศูนย์ ประสานงานชุมชนบ้านแหลมบ้านสวนแผ่นดินแม่นะครับ ซึ่งติดถนนใหญ่นะครับรถมาแล้วก็ รถบัสนะสามารถจอดตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับจำนวนสองคันส่งคนลงใน ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดินเข้าไป คนที่มาเยือนก็เดินเข้าไปด้านในนะครับ หรือว่าจะรถบัสอาจจะ ขับมานะครับ แล้วก็ไปจอดตรงด้านข้าง ลานจอดรถด้านใน ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเพื่อความสะดวกส่งผู้โดยสาร ลงด้านข้างด้านหน้าก่อน นะครับ หลังจากนั้นแล้วค่อยเอารถ เข้ามาเก็บ มีตรงลานจอดรถด้านนี้ตรงนี้นะครับ จอดได้หลายคันนะครับ อันนี้ก็รถบัสจอดได้ส่งผู้โดยสารก่อนได้ ถึงสองคันนะครับถ้าทยอยทยอยกันนะครับ หรือว่ารถบัสคันหนึ่งอาจจะจอดไว้ตรงนี้เลยก็ได้ขี้เกียจขับไปจอดในด้านในลานจอดรถนะครับ แต่เมื่อ คณะมาถึงแล้ว อันนี้ก็เป็นประตูเดินทางเข้านะครับ เดินเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมีผ่านซุ้มประตูนะครับ แล้วก็เดินผ่านมาเข้ามาข้างในเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี จุด เขาเรียกว่าเป็นลาน ลานเต็นท์การสแลน อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ คอยต้อนรับ ระยะทางจากถนนมาด้านในเนี่ยเดินมาประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเมตรได้นะครับ แล้วก็เขาก็จะจัด เป็นโต๊ะ แบบนี้คอย ต้อนรับนะครับ นี่ครับก็เป็นลานต้อนรับได้เลยนะครับ นี่เลยครับ ส่วนด้านข้างที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นเป็นเรือนไทยเรือนเรียนรู้นะครับ ซึ่งขึ้นไปเรียนรู้ด้านในได้เลยถึงสองฐานนะครับ ก็มาทีครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สินค้าชุมชน ที่วางจำหน่ายไว้อยู่จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ ลานจอดรถตรงนู้นก็เดินเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ แนะนำต่อครับลานด้านบนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านบนนะครับ ซึ่งก็จะจัดไว้ให้กับ ผู้ที่มาเยือนเนี่ยครับเป็น พื้นที่โล่งว่าง เรือนี้ยาวทั้งหมด ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ แบ่งเป็นสองล็อกล็อกละ สิบสอง เมตร ก็จุคนได้สบายๆ สามสิบ คนได้ต่อล็อกได้สบายๆ นะครับ ก็อยู่ด้านข้างติดกันเลย นะครับติดกับตรงลานที่ต้อนรับนี่แหละครับ เดินขึ้นมาด้านบนได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านใน ส่วนอีกด้านในก็จะเป็น จุดที่เป็นใต้ถุนบ้านเรือนไทยที่เป็น ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นจุดสาธิตได้เหมือนกัน ก็เดิน จากจุดต้อนรับเนี่ยประมาณอีกประมาณสัก ยี่สิบ เมตรได้เต็มที่นะครับ มันก็จะมี เดินเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นจุด ที่คอยต้อนรับได้เหมือนกันนะครับมาทำกิจกรรมในนี้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นถุนบ้านเรือนไทยนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จุคนได้ประมาณ แปดสิบ คนได้เหมือนกัน กรณีฝนตกลานนี้ก็มาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆให้เห็นว่าว่าเป็นไงมั่ง โอเคสำคัญคืออย่างห้องน้ำ ห้องน้ำก็เดินทะลุไปได้เลยนะครับ ห้องน้ำก็เดินทะลุเข้าไปด้านในนี่ ห้องน้ำก็แบ่งมีทั้งหมดผู้หญิงหกห้อง ผู้ชายสี่ห้อง ห้องน้ำนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะดูเป็นลักษณะเป็นเป็นห้องเป็นห้องน้ำนะครับ แยกชายแยกหญิงชัดเจนนะครับ แล้วด้านหน้าเดินทะลุตรงไปทีหนึ่งนี่นะครับ ก็จะไปตรงนู้นเลยนะครับ เป็นตรงที่เป็นท่าน้ำ อันนี้ก็เป็นบริเวณทานอาหารได้เหมือนกันครับ ทานอาหารได้เหมือนกัน นี่เป็นข้างในเป็นเป็นห้องครัวนะครับ นี่เป็นทานอาหารริมแม่น้ำ ซึ่งก็จะติดกับแม่น้ำสุพรรณบุรีของเรานะครับ ก็จะมีเรือบริการอยู่ด้านหน้า ซึ่งถ้าพูดตรงๆจากถนนมาถึงแม่น้ำเลยนี่นะครับ ก็ระยะทางก็น่าจะประมาณสักสักร้อยเมตรเท่านั้นเอง อันนี้ผมเดินมาที่แพริมน้ำแล้วนะครับ ที่แพริมน้ำก็จะเห็นนี่นะครับ อ่าแพพุทธโฮมเตย์แล้วนี่ครับอยู่ติดกับแม่น้ำสุพรรณบุรีนะครับ ก็เรือบริการเราเนี่ยติดแม่น้ำบรรยากาศแบบนี้นะครับคร่าวๆยังไงก็สงสัยแล้วก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณในเพจนะครับ หรือโทรมาหาผมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สวัสดีจ้า